ยินดีต้อนรับเข้าสู่สื่อการเรียนการสอน เรื่อง การประมวลผลแบบกลุ่มเมฆหรือ Cloud Computing สื่อการเรียนการสอนมัลติมีเดียเรื่อง การประมวลผลแบบกลุ่มเมฆ ซึ่งมีหัวข้อหลักๆ ดังนี้ เนื้อหาบทเรียน สรุปเนื้อหาบทเรียน ผู้จัดทำ
ตอนที่ 1 ความหมายของการประมวลผลแบบกลุ่มเมฆ เป็นลักษณะของการทำงานของผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ผ่านอินเทอร์เน็ต ที่ให้บริการใดบริการหนึ่งกับผู้ใช้โดยผู้ให้บริการจะแบ่งปันทรัพยากรให้กับผู้ต้องการใช้งานนั้น ตอนที่ 2 ประเภทของการประมวลผลแบบกลุ่มเมฆ
ทรัพยากรเพื่อสาธารณะหรือระบบเปิด เป็นการประมวลผลผ่านบริการทางเว็บจากผู้ให้บริการต่อผู้บริการทั่วไป
ระบบประมวลผลแบบกลุ่มเมฆภายในองค์กรหรือระบบเปิด บริการของผู้ให้บริการที่นำการประมวลผลแบบกลุ่มเมฆไปทำงานบนเครือข่ายส่วนบุคคล
ไฮบริดคลาวด์ เป็นการประมวลผลที่ประกอบไปด้วยผู้ให้บริการทั้งทรัพยากรเพื่อสาธารณะหรือระบบเปิด และระบบประมวลผลแบบกลุ่มเมฆในองค์กรหรือระบบปิด
ตอนที่ 3 ประเภทของบริการที่นำเสนอในการประมวลผลแบบกลุ่มเมฆ
การให้บริการโครงสร้างพื้นฐาน เป็นการให้บริการเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานมีประโยชน์ในการประมวลผลทรัพยากรจำนวนมาก การให้บริการซอฟต์แวร์ จะให้บริการการประมวลผลแอปพลิเคชันที่แม่ข่ายของผู้ให้บริการ และเปิดให้การบริการทางด้านซอฟต์แวร์ต่างๆ การให้บริการแพลตฟอร์ม เป็นการประมวลผลซึ่งมีระบบปฏิบัติการ และการสนับสนุนเว็บแอปพลิเคชันเข้ามาร่วมด้วย ตอนที่ 4 ประโยชน์และความปลอดภัยของการประมวลผลแบบกลุ่มเมฆ ประโยชน์ของระบบประมวลผลแบบกลุ่มเมฆ ทรัพยากรไอทีที่ถูกใช้อย่างคุ้มค่า เนื่องจากเป็นการแบ่งปันทรัพยากรทั้งส่วนจัดเก็บข้อมูล แอปพลิเคชัน และการประมวลผลบนอินเทอร์เน็ต ทำให้เกิดการประหยัดต่อขนาด ดังนั้นผู้ที่บริการจึงสามารถนำบริการแอปพลิเคชันในราคาที่ต่ำกว่า กรณีที่คนที่ใช้จะลงทุนติดตั้งแอปพลิเคชันเพื่อใช้งาน ความปลอดภัยของการประมวลผลแบบกลุ่มเมฆ 1. ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว เมื่อข้อมูลและแอปพลิเคชันถูกส่งไปยังกลุ่มเมฆผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต 2. ความเชื่อถือได้ โอกาสที่บริการกลุ่มเมฆจะล่มหรือไม่สามารถให้บริการได้ในบางขณะจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อผู้ใช้ในระบบ 3. ไม่มีมาตรฐานของแพลตฟอร์ม ผู้ให้บริการกลุ่มเมฆมีมาตรฐานแพลตฟอร์มที่แตกต่างกันอยู่
จะเห็นได้ว่า แท้จริงแล้วการประมวลผลแบบกลุ่มเมฆหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Cloud Computing ไม่ได้เป็นเทคโนโลยีที่ไกลตัวเราเลยค่ะ ซึ่งเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้กับธุรกิจทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก หรือแม้กระทั่งโปรเจกต์เล็กๆของเรา ให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยเพิ่มศักยภาพทั้งในด้านของความเร็ว ความยืดหยุ่น และความปลอดภัย รวมไปถึงยังสามารถช่วยลดต้นทุนและประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้มากอีกด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งพิจารณาถึงการรักษาความมั่นคงที่นำเสนอตาม SLA ว่าทำได้มากกว่าการรักษาความมั่นคงที่จัดทำภายในองค์กรหรือไม่ รวมทั้งความสามารถในการควบคุมที่มีต่อการใช้บริการ รวมทั้งความน่าเชื่อถือของผู้ให้บริการที่ต้องพิจารณาเป็นอย่างรอบคอบด้วยค่ะ